ราศีเมษ ความมั่นคงที่มาพร้อมความรับผิดชอบในครอบครัว สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ผู้มีพลังงานล้นเหลือและกล้าหาญ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ อิทธิพลดาวพฤหัสบดี ส่งผลให้เรื่องราวในครอบครัว และการสร้างรากฐานกลายเป็นประเด็นหลักของคุณค่ะ มกราคมถึงมีนาคม ช่วงนี้ความรักจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เน้นการสร้างความมั่นคงในครอบครัว ใครที่มีคู่มีเกณฑ์ได้พูดคุยเรื่องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือขยับขยายที่อยู่อาศัยร่วมกันค่ะ เมษายนถึงมิถุนายน เตรียมรับข่าวดีนะคะ คนมีคู่มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องสมาชิกใหม่ หรือลูกหลานนำความสุขมาให้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบรักจากการแนะนำของคนในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และดูแลคุณได้ดีค่ะ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินโดยเสน่หา เช่นที่ดิน หรือของขวัญล้ำค่าในช่วงเดือนพฤษภาคม และปัญหาข้อพิพาทในบ้านจะคลี่คลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ราศีพฤษภ การเปลี่ยนผ่านและความลับที่ถูกเปิดเผย สำหรับชาวราศีพฤษภผู้รักความมั่นคงและซื่อสัตย์ ครึ่งปีแรกนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้ความอดทนอยู่บ้างค่ะ เพราะอิทธิพลดาวราหูทำให้ความสัมพันธ์มีความซับซ้อนขึ้นค่ะ มกราคมถึงมีนาคม ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับใครที่มีความลับ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะมีเกณฑ์จะถูกเปิดเผย หรือต้องตัดสินใจเลือกอย่างเด็ดขาด คนมีคู่ให้ระวังเรื่องมือที่สาม หรือความลุ่มหลงชั่วคราวที่จะเข้ามาทดสอบใจนะคะ เมษายนถึงมิถุนายน บรรยากาศจะเริ่มดีขึ้นค่ะ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้คุณและคนรัก หันมาโฟกัสเรื่องการสร้างฐานะร่วมกัน ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นกว่าเดิม หลังจากผ่านบททดสอบมาได้ค่ะ โชคลาภ มีโอกาสได้โชคลาภจากคนรักเก่า หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนที่คนรักแนะนำไว้ รวมถึงคู่แข่งในความรักจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปเองค่ะ ราศีเมถุน ปีทองแห่งเสน่ห์และการพบเจอที่ยิ่งใหญ่ ปิดท้ายด้วยราศีที่โดดเด่นที่สุดอย่างชาวราศีเมถุนค่ะ ปีนี้ถือเป็นปีทองของคุณ เพราะอิทธิพลดาวพฤหัสบดีส่งเสริมดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ มกราคมถึงเมษายน คนโสดเตรียมตัวสละโสดได้เลยค่ะ มีเกณฑ์พบคู่บุญที่ศีลเสมอกัน พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว ส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์งานมงคล มั่นหมายหรือแต่งงานที่สมเกียรติค่ะ พฤษภาคมถึงมิถุนายน ความสัมพันธ์จะเน้นไปที่การ support กันด้านการงานและการเงิน คนรักจะกลายเป็นผู้นำโชคนำพาช่องทางทำมาหากินใหม่ๆมาให้คุณค่ะ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ หรือมรดกตกทอดจากการมั่นหมาย และหากมีอุปสรรคความรักใด ๆ ผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเคลียร์ให้ทันทีค่ะ